พี่น้องเบิ่งบักถั่ว ถั่วปลูกไว้หลังบ้านจ้ะ บ่ได้มาเก็บจนว่าเฒ่า จนว่าแก่เบิดจ้ะ เอาไว้เอาแนวเนาะจ้ะเนาะ อุ้ย พุ้นน่ะ ปลูกสองต้นจ้ะ เฒ่าเบิดแล้ว เพิ่นนั่นแล้ว เอาไว้ถ้าเอาแนวเนาะจ้ะเนาะ เอาไว้ถ้าเอาแนวต่อไป พุ้น เบิ่งเด้อ เบิ่งพวงนี่นะพี่น้องจ้ะ นี่นะจ้ะ บักถั่วหลังบ้าน ปลูกไว้สองอัน สองถุงนี่จ้ะ ถุง สองถุง ถุงหนึ่ง ถุงสอง สองถุง สองถุงก็ได้กินอยู่เด้อจ้ะ บักถั่ว นี่นะจ้ะ ถั่วหลังบ้าน ปลูกผักกินเอง ปลูกผักปลอดสารพิษจ้าพี่น้องจ้า อันนี้จะเป็นถั่วพูค่ะ กำลังเป็นดอกนะคะ กำลังติดดอกเลย ดอกนี่กำลังเป็นดอก กำลังเป็นดอกนะคะ นี่กำลังดอก ดอก ดอก ถั่วพู อันนี้จะเป็นถั่วพู ถั่วพูเราปลูกหนึ่งถุงค่ะ หนึ่งถุงใส่ข้างเดียวกันกับบักถั่วเลยเด้อจ้านี่ ฝั่งนู้นจะเป็นถั่ว ฝั่งนี้จะเป็นถั่วพูค่ะ อุ๊ย คนมักปลูกผักเนาะจ้าเนาะ ปลูกน้อยๆ นิดๆ อย่างละนิด อย่างละหน่อยก็พอได้เก็บกินอยู่จ้ะเนาะ พุ้นน่ะ โอ้ย บ้านเฮาเนาะจ้ะ ผักปลอดสารพิษอีหลีเด้อค่ะ เบิ่งแหน่เพลี้ยแหม เพิ่นมีเพลี้ยแหมจ้ะ อันนี้ใส่ยาฉุนมาฉีดฆ่าแมลงแล้วเด้อจ้ะ ว่าหั้น แต่ว่าฝนตกมาใส่อีกแล้ว สิได้ผลบ่บุ ยาฉุนเพิ่นนั่น ยาฉุนฆ่าแมลงแบบอินทรีย์นะคะ ก็คือเอายาสูบมาจ้ะ เอายาสูบมาแช่ เอาน้ำฉุนๆ มัน แล้วก็ผสมกับน้ำส้มสายชู แล้วก็ใส่น้ำยาล้างจานไปนิดนึงค่ะ เป็นฆ่าแมลง ไม่ใช่ฆ่า ไล่แมลง ไล่เพลี้ย ไล่มด เพลี้ยที่เกิดนี่มันมานำมดเด้อค่ะพี่น้องจ้า นี่ ก่อนที่สิเกิดเพลี้ยนี่ มานำมดจ้ะ มดเป็นคนพาเพลี้ยมา จั่งสิมาทำลายพืชผักเฮาจ้ะพี่น้องจ้า มึงดู สะออนบ่บักถั่ว มึงดู บ่ได้เก็บนะจ้ะ โอ้ย บ่ได้เก็บไปกิน บ่ได้ย่างมาเบิ่งสองมื้อ บ่ได้ย่างมาหลังบ้านสองมื้อ เฒ่าเบิดแล้วบักถั่ว <laughs> พุ้นน่ะ สองสาวอัน เพิ่นนั่นเฮ็ดหยัง ต้องแนง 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 ซั่นน่ะ ปิดเทอมแล้วค่ะ เด็กๆ ปิดเทอม ปิดเทอมช่วงแรก เขาเรียกว่าอะไรนะ ปิดเทอมนั่นแหละ ปิดเทอมนั่นแหละ ปิดเทอมน้อย ผักอันฮกอีกแล้วพี่น้องเบิ่ง ฮกอีกแล้ว อ๋อ อันนี้อันฮก อันนี้ผักเด้อจ้ะ อันนี้โหระพา อันนี้เป็นผักแพว แล้วก็กะเพรา อะไรลูก ไม่ได้ อันนั้นยาฉุน เอาไว้ไล่แมลงลูก ยาฉุนอันนั้นน่ะ แม่เอาใบยาสูบแช่น้ำไว้ ไม่ได้ อันนั้นเอาไว้ฆ่าแมลง ไล่แมลงลูก อ๋อ ได้ อันนั้นน่ะ เอายาฉุนไปเก็บไว้ที่เดิม ฮะ หลังบ้าน หลังบ้านของเอวา ก็จะฮกนิดนึงนะจ้ะพี่น้อง ฮกแนวอยู่แนวกินดอกจ้ะ ฮกผัก ฮกอีหยังเนาะจ้ะ ไปแล้วค่ะ นี่อันหอมคอนโดเฮ็ดไว้ ก็บ่ได้เก็บไปกินจักเทื่อ <laughs> เฮ็ดไว้อัน บัดยามมันบ่เฮ็ดนั่นน่ะ ซื้อกินดีๆ บัดยามเฮ็ดไว้แล้วนั่น คันบ่มีแนวเฮ็ดกิน บ่ได้ใส่หอม เฮ็ดไปนี่ล่ะจ้ะ อยู่บ้านเนาะ อยู่หลังบ้าน พอได้เก็บกิน 5 บาท 10 บาทก็เงินได้เนาะจ้ะพี่น้อง ก็หายากได้เงินน่ะ 5 บาท 10 บาทก็ได้ อันนี้
แม่บอกว่า
อันนี้ต้นใบยี่หร่างามงาม ผัดปลาดุกเนาะ โอ้ ไม่ใช่ผัดปลาดุก แกงปลาดุกเนาะ แกงใต้นะแม่เนาะ
แม่
แกงปลาดุกใส่ใบยี่หร่า โอ้ แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย จบแค่นี้ละมื้อนี้ค่ะ พี่น้องจ๋า เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเรียน <laughs> บ๊ายบาย